พูดคุยนะครับกับคุณกัณฑรา ลดาวัลย์ ณ อยุธยานะครับกรรมการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะคุณกัณฑราสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจตุพรคุณสุภชัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
ครับแหมวันนี้ถ้า ดูจากตอนนี้นะครับก็เป็น ในสัปดาห์ไม่กี่สัปดาห์ที่เจอคุณกันแล้วก็ดูเหมือนตลาดมันดูจะเขาเรียกกับพริบเขียวๆให้ชื่นใจอยู่ตรงนี้พี่กันมองยังไงฮะสุดสัปดาห์นี้เราจะไปแบบปิดแบบสวยๆเหมือนกับสัปดาห์ก่อนก่อนหน้านี้ได้ไหมฮะตรงนี้
ก็มีโอกาสวันนี้มีโอกาสน่าจะ
ครับ
คือโอกาสที่ว่าคือได้เปรียบหน่อยลงมาหลายวัน
ลงมาหลายวันอ่าฮะ
ลงมาหลายวัน
ครับ
นะครับโอกาสวันนี้ปิดเขียวนิดๆน่าจะมี
อือฮึ
นะครับพอดูจากสภาพตลาดรวมๆแล้วดาวโจนส์คือไม่ได้มีอะไรที่เป็นมาสะท้อน
ครับ
รุนแรงทำให้ดัชนีวันนี้จะมีอะไรที่พลิกผันนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตลาดวันนี้น่าจะมีโอกาสกระพริบบวกโดยมีช่วงวิ่งอยู่ประมาณสัก1170
อืมครับ อืม
1185ซึ่งเรียนทั้งสองท่านอย่างนี้ครับ1185เนี่ยมันเคยเป็นความหวังเป็นแนวรับสำคัญ
ครับ
ครับ
นะครับจากถ้าเราถ้าจำได้เนี่ยจากกราฟเนี่ยนะครับเรามีเกาะอยู่เกาะนึงเนี่ยข้างล่างเนี่ย
อือฮึ
อืม
แถวแถวเท่าไหร่1,050อะไรเนี่ย
อือฮึครับ
นะครับแล้วก็เด้งเด้งแบบทีเดียวเลย
อืม
1,230 40 นะครับ
ครับ
ถ้าเห็นภาพนี้เราจะรู้ว่าทำไมมันถึงปรับตัวช่วงนี้พอภาพเนี้ยพอจาก1,050มันขึ้นไปทำ
อืม
new high เนี่ยทำ high
ครับ
นะครับแต่ทุกวันเนี้ยเรายังรออยู่สิ่งหนึ่งคือยก low
อืมครับยกโลครับ
นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตว่ามันสร้าง low ใหม่ตลอดเลย
อือฮึ
นะครับฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นรอบนี้ถ้าสามารถหยุดได้แถวนี้แล้ววิ่งฝ่าด่าน1185 1,200 1,230ไปได้ถึงจะดี
อือฮึ
นะครับตลาดตอนนี้กำลังหาอะไรโดยเทคนิคแล้วกำลังหาโลมที่ยกสูงขึ้น
ครับ อืมครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในแนว ลงมาอาจจะ1160ก็ได้แต่ขอให้นักลงทุนตามว่าเมื่อไหร่มันยกโลขึ้นเพราะถ้าดูภาพในอดีตเนี่ย ไม่ได้เคยยกมาเลยนะครับลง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 มาตลอดเลย
อืม อา
แล้วก็ไป mark high ไว้ในช่วงที่บอกว่าอะไรนะ90วัน
อือฮึ
ครับ
ครับอา
นะครับปล่อยผี90วัน
<chuckles> ครับ
นะครับแต่ปล่อยผีแต่ยังมี 10% อยู่นะอย่าลืมทุกคนชอบลืมว่าขั้นต่ำยังมี
อือฮึอืมครับ
นะครับงั้นในภาพดัชนีตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าภาพใหญ่คงยังเป็นขาลงอยู่แหละ
อืมๆๆๆครับ
แต่ภาพสั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเด้งมีการ rebound ได้บ้างครับเนื่องจากที่ผ่านมาก็ลงมาหลายวันแล้วเหมือนกันครับ
ครับเอ๊ะถ้าดูจากปัจจัยแวดล้อมนะฮะที่คุณธราบอกว่าถ้าดูระยะกลางๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนจะดูลงอยู่นะฮะมันมีปัจจัยอะไรที่เป็นแรงกดดันหรือเป็นแรงที่ทำให้หุ้นไทยเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขยับขึ้นมาได้อย่างชัดเจนในช่วงระยะเวลานี้ครับพี่กัน
ที่ชัดเจนเนี่ยถ้าพูดกันจริงๆชัดเจนเลยนะพื้นฐาน
ครับ พื้นฐานนะฮะ ครับ
GDP เนี่ยออกมาโหย3กว่า
อืม
อืม
นะครับไปซื้อสั่งอาหารมาฉลองกันใส่หมวกแหลมๆดีใจกัน
ครับ อืม
พอกลับไปดูโอ้โห <laughs> น่าจะสูงสุด quarter หนึ่ง
อ๋ออา
ที่เหลือไม่ค่อยดี
ครับ
นะครับอันนั้นคือสะท้อนภาพใหญ่ให้เห็นว่าสิ่งที่ผมบอกว่ามันถึงได้ไปได้ไม่ไกล
อือฮึ
นะครับ
ครับ
แล้วปัจจัยพื้นฐานถ้าทั้งสองท่านดูนะครับ
ครับ
ถ้าเอานักวิเคราะห์เข้ามาในรายการเนี่ยผมว่าป้วนเปี้ยนอยู่พื้นฐานอยู่ประมาณเท่าไหร่
อือฮึ
1,230
ครับ
ครับอือฮึ
โดยเฉลี่ยประมาณนั้นอาจจะมี 1,200 1,250 1,230เฉลี่ยประมาณนั้นฉะนั้นมันถึงตอบโจทย์ที่ว่าพอขึ้นมาแถวๆเนี้ยก็จะมีแรงขายออกมา
อืม อืม
อืม
ครับอืม
นะครับเพราะทุกคนก็ยังไม่ได้เชื่อว่ามันจะมีอะไรที่ไปต่อโดยดูจาก
อือฮึ
GDP ที่ประกาศไปนะครับฉะนั้นเนี่ยความกังวลก็คือแน่นอนครับปัจจัยพื้นฐานแต่ถามว่าคำถามต่อไปคือเมื่อไหร่ขึ้น
อืม อือฮึ <chuckles> ครับ
อืม
แน่นอนมันก็ต้องแหวก GDP ตอนนี้มันก็ทำให้ต้องทำให้ไอ้การความกังวลของ
<clears throat>
GDP พื้นฐานพวกนี้มันตกไป
อือฮึ อืม
นั่นคืออะไรนั่นคือ ผลของบจ.ผลประกอบการเศรษฐกิจก็ต้องดีขึ้นกว่าที่เราคาด
อือฮึ
ครับ
นะครับที่เราเห็นเราได้ยินนักวิเคราะห์พูดบ่อยๆว่าเกินคาด
อืมอืมอืม
อืมๆๆครับ
นะครับ
อืม
ถึงแม้ว่า quarter 2จะเป็นช่วงที่ต้องบอกว่าซึม
อือฮึ
ไม่ peak low season แต่ไม่เป็นไรแต่ขอให้มันเป็นดีเกินคาดใน
ครับ
season นั้น
อืม <chuckles> อ๋อ
อืมอืมอืม
ๆนะครับดัชนีมันถึงจะไปต่อได้แล้วที่ผมเห็นดีอยู่อันที่ท่านคงเห็นนะครับที่มีการ
อืม
ขยับงบกระตุ้นเศรษฐกิจ
อาใช่ครับ
อันนี้ผมว่าดีนะคือต้อง
อือฮึ
ก็รู้ว่าใครก็รอเงินแจกอยู่
ครับ
แต่แจกไวมันก็ไปไวนะครับแต่
อืม
ครับ
แจกเข้าไปในทำ infra เนี่ย มันได้เป็น infra
อือฮึ
ต่างชาติก็ชอบ
ครับ
เป็นพื้นฐานที่อยู่มั่นสร้างกระตุ้นเศรษฐกิจระยะยาวแล้วยังไงก็เดี๋ยวมันเงินก็กลับมาหาเราเองงั้นขอให้ท่านที่รอเงินดิจิตอลใจเย็นๆผม
อือฮึ
ครับ
อือฮึ
ว่าเอามาทำแบบนี้เนี่ยในแง่ของนักลงทุนต่างประเทศน่าจะมองในมุมบวกในมุมที่เราไปกระตุ้นคือ
อือฮึ ครับ
คำว่าโครงสร้างพื้นฐานนี่ มันหอมหวนนะ
อือฮึ
เวลามันกระตุ้นพวกนี้
อืม
อืมครับครับ
ครับ
นะครับแต่พอ
ครับ
แยกคำว่าแจกเนี่ยโอ้โหพอคุณ จตุพรคุณสุภชัยฟังแจกนี่มันชักโอ้ยจะแม่มันแจกนี่มันก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราว
อา
ครับครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมก็คิดว่าในภาพนี้เนี่ยเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังก็ดูจะดีขึ้นถ้าเป็นภาพนี้ต่อไปเนี่ยดัชนีพื้นฐานมันถึงจะยกขึ้นไปได้
อืมอืม
อืมครับ
ปัจจัยการเมืองมีผลไหมครับ
เวลาลงก็เอามาอธิบาย
อือฮึอ๋อ
เหมือนกันนะครับ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้
ครับ อา
นะครับก็มันก็คงมีความกังวลไปซะหมดนะครับเพราะอย่างอยู่ในเรื่องจำนำข้าวเนี่ย
อืม
คือแน่นอนละภาพมันก็ต้องไปนึกถึงพรรค นะครับนึกถึงคนนะครับที่จะนึกถึงงั้น
อือฮึ
อืม
การเมืองก็ยังมีรอคอยอยู่สองเรื่องในกลางเดือนหน้ากลางเดือนนู้น
ครับ
ก็น่าจะยังมีผลทำให้การนั้นชะลอลง
อื
อืมครับครับ
มันอาจจะเป็นการชะลอการลงทุนอาจจะ
มครับ
ครับ
เป็นการที่ว่าแน่นอนครับในภาวะอย่างนี้คุณจตุพรคุณสุภชัย
อือฮึ
ไม่เห็นถ้ามีเรื่องแบบนี้ไม่รู้ว่าเรื่องไม่แน่ใจอ่ะ
ครับ
เหมือนข้ามถนนนะผมไม่ค่อยเห็นรถผมก็ค่อยข้ามก็ได้ผมไม่ต้องวิ่งนี่ใช่
อ่า
อาครับอา
ไหม
<laughs> ครับ
ซื้อวันนั้น
ๆๆครับ
ไม่เท่า ซื้อวันที่มีเหตุไม่เท่าเดิมก็ถูกกว่ามัน
ครับ
เออ
เป็นจุดที่นักลงทุนต้องทำอยู่แล้วครับ
อา
ครับครับ
ครับ
ถ้างั้นในจังหวะที่ลงมา1170แบบนี้มีหุ้นตัวไหนที่ทางฟินันเซียมองว่าน่าสนใจไหมฮะ
ก็มีครับคือกลยุทธ์ตอนนี้นะครับทั้งสองท่านครับแน่นอนซื้อยิงกราดก็คงไม่ได้เพราะเนี่ยอย่างค้าปลีกอาการออกแล้วพอเงินดิจิตอลหายไปปุ๊บมันแกว่งทันทีนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นลักษณะของ
อืม
selective buy
ครับ
นะครับ
อือฮึ
เข้าไปซื้อหุ้นที่มีแต่ละกลุ่มไม่แต่ละตัวที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ต่ำแน่นอน โบรกเกอร์ของท่าน บริษัทหลักทรัพย์ของท่านสามารถช่วยท่านได้อยู่แล้วว่าหุ้นตัวไหนที่มีปัจจัยพื้นฐานยังต่ำอยู่นะมีเยอะแยะไปหมดเท่าที่ผมเปิดดูเนี่ยมีเยอะแยะไปหมด
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างอย่างไมเนอร์
อือฮึ
ครับ
นะครับราคาพื้นฐานที่45 บาท
อืมครับ
ถึงแม้จะเป็น low season แต่ในต่างประเทศเขาดีมาก
อืมๆใช่ๆ
อืม
ในต่างประเทศนี่โอ้โหมาลดีฟนี่โตนะครับในยุโรปโตนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ยัง
ครับ
recommend ว่าอย่าง MINT เนี่ยก็จะน่าจะเป็นหุ้นที่ยังมี เขาเรียกนะวิ่งได้อีกไกลลองดูสิครับตอนนี้อยู่แถว23 24แนวรับแนวต้าน27 50เนี่ย gap มันยังมีอีกกว้างมากเลย
อือฮึ
หุ้นพวกนี้มันทำให้ท่านถือแล้วก็ถือเป็นระยะค่อนข้างกลางยาวได้แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้า
อืม
อืม
ต่างประเทศดีอยู่ค้ำไว้ก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวไทยมาปรับเรื่องการท่องเที่ยวทำให้ดีขึ้นนักท่องเที่ยวกลับมามันก็จะเป็นตัวเสริม
อือฮึครับ
นะครับหุ้นในแบบนี้ก็ยังมีนะครับหรือที่ผมพูดอยู่ทุกอาทิตย์ก็คืออย่าง GULF Development อย่างเงี้ย
อะฮะครับ
นะครับตอนนี้47 บาทนะครับราคาปัจจัยพื้นฐานตอนนี้ยังไม่รวมตอนที่เขารวมกับ InTouch ใน quarter 2นะครับที่จะได้รับ
อือฮึ
dividend เข้ามาและอย่างในเรื่องของ Data Center นะครับในช่วงนี้พลังงานก็ลดดอกแนวโน้มก็ลด
อืม ครับ อือฮึ
นะครับปัจจัยพื้นฐานเราให้ไว้58 บาท
อือฮึ
อืม
แน่นอนจังหวะอย่างเงี้ยอยากจะให้ท่านคิดว่าเข้าไปถือลงทุนแล้วมันเป็นจังหวะของเรานักคนซื้อด้วยคือมันเกี่ยงราคาได้
อือ
ครับ
อืมครับครับ
นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอกาสที่จะได้ราคาดีๆแล้วคือถือแล้วสบายใจถือแล้วได้ดีเวเดนดีโอกาสแบบนี้ก็มีไม่บ่อยนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่อยากชวนสังเกตก็คือว่า
อือฮึ
รอ SET ยก low
อือฮึยกโลนะครับ
อืม
นะครับรอ
ครับ
SET ยก low เพราะที่ผ่านมาถ้าดูจากกราฟที่ขึ้นหน้าจอเนี่ย ยังไม่ยกเลยอ่ะยังไม่ค่อยจะยกเนี่ยเดี๋ยวรอรอบนี้ถ้ายกแล้ววิ่งผ่าน1,200
อืม
1,230แล้วเรามาคุยกันอีกทีนึงครับ
ครับครับ
อืมนะครับ พี่กันขอความเห็นนิดหนึ่งครับกรณีของการโยกงบ 1.5 แสน1.57 แสนล้านที่เราพูดคุยเมื่อสักครู่นะครับแต่มันมีกรอบในแง่เงื่อนไขของปีงบประมาณคือ
7 แสนล้าน
30 กันยายนถ้าดูจากโครงการที่รัฐบาลแถลงออกมาตรงนี้เนี่ยมันจะทันให้
ใช่
ผลักดันในแง่ของ GDP ไตรมาส 3 หรือว่าอาจจะไปถึงไตรมาส 4
ไตรมาสสี่
ใน ได้บ้างน้อยแค่ไหนยังไงครับพี่กันครับ
ครับ ครับ ก็ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ด่วนคือหมายถึงว่าไม่ได้ทันขนาดนั้นแต่มันมี sentiment ที่ดี
อ๋อ sentiment
เพราะเรามันเป็นเราเขาเรียกอะไรเราเป็นผู้ตลาดหุ้นน่ะ
อือฮึอ่าอ่า
ไงเราเอาก่อนแล้วข่าวแบบนี้
<laughs> อ่า
นะครับแล้วยังไงซะเดี๋ยวไอการงบประมาณแน่นอนเขาก็ต้องมีจังหวะเพราะเดี๋ยวหมด
ครับ
ปีงบประมาณแล้วต้องไปต่อใหม่
ครับอือฮึ
นะครับแต่ผมคิดว่าในพูดเราพูดกันในแง่ของคนลงทุนในหุ้นเนี่ยข่าวพวกนี้มันจะสะท้อนได้เร็วกว่าครับ
อ่าฮะ อ่านะครับอันนี้ก็มองไปในแง่ของมันอยู่ที่โฮปมันอยู่ที่ความหวังถูกไหมพี่การใน
อืมอืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เรื่องตัวนี้อืม ครับผม
ก็คือเราเป็นอะไรเป็น leading indicator เราเร็วอ่ะ
อ่า อ่านะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่กันครับวันนี้ครับ
นะครับ ครับขอบคุณทั้งสองท่านขอบคุณรายการครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ